ครับ ช่วงนี้นะครับก็หลายคนก็อยู่บ้านกันนะครับ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ และเรื่องด้วยอากาศร้อนด้วยนะครับ หลายคนก็จะอยู่บ้านแล้วก็จะใช้งานแต่มือถือนะครับ เพราะนั้นวันนี้ผมมาแนะนำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้หน้าจอมือถือของเพื่อนๆเนี่ยสวยงามนะครับ มีเสียงประกอบแล้วยังสามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ดูพยากรณ์อากาศได้อีกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแอปพลิเคชันนี้ชื่อแอปพลิเคชันอะไรนะครับ มีการตั้งค่ายังไงนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ เพื่อให้หน้าจอของเราเนี่ยสวยงามไม่ซ้ำกับใครนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับก็นอกจากจะเปลี่ยนเป็น Live Wallpaper ได้แล้วยังสามารถดูพยากรณ์อากาศนะครับ สามารถเลื่อนดูพยากรณ์อากาศล่วงหน้าได้นะครับ หลายวันเลยนะฮะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวรูปภาพต่างๆนะเข้ามาเนี่ยเป็นรูปหน้าจอแบบนี้นะครับ เราสามารถกดดูรูปภาพที่เราต้องการได้นะครับ ตรงการที่เราจะเปลี่ยนรูปนะครับ เราสามารถกดเปลี่ยนได้นะครับ อันไหนที่เป็นรูปเอ่อ select นะครับ ให้ดูถ้ามี select แบบนี้นะครับ ก็กดได้เลยนะครับอ่ะนี่นะฮะสมมติว่าผมจะเอาเจ้ารูปนี้นะฮะแล้วก็กดไปนะครับอ่านี่นะฮะและทีนี้เราจะไปตั้งค่าหน้าจอได้อย่างไรนะครับ การตั้งค่าหน้าจอนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับเรานะครับ มุมบนขวานะครับอ่าตรงนี้นะครับ การเข้าแอปมาครั้งแรกเนี่ยจะมีคำสั่งนี้อยู่นะครับ ถ้าเราเลือกให้เป็น Set Wallpaper ไปแล้วเนี่ย ต่อไปครั้งต่อไปเนี่ยคำสั่งนี้จะหายไปจากแอปพลิเคชันนะฮะ ให้เรากดที่ Set as Wallpaper นะครับปึ๊บนะฮะ แล้วก็กดที่ตั้งค่า Wallpaper อีกครั้งหนึ่งครับ ในที่นี้สามารถตั้งได้ทั้งหน้าจอหลัก หรือใครต้องการให้เป็นหน้าจอล็อกด้วยก็ได้นะฮะ ก็สามารถตั้งไปได้พร้อมกันเลยนะฮะอ่ะอันนี้ผมตั้งเป็นทั้งสองอย่างเลยแล้วกันนะครับ อ่า นี่นะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าพบว่าเออ มันยังไม่มีเสียงนะครับ เราสามารถเข้าแอปพลิเคชันไปปรับเสียงได้นะคะ แอปตัวนี้สามารถเลื่อนหน้าจอไปมาได้ แล้วการที่เราจะเข้าแอปพลิเคชันนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเข้าผ่านตัว shortcut อย่างเดียว เราสามารถแตะที่หน้าจอสองครั้งครับไอ้นะฮะ มันก็จะเข้ามาที่แอปพลิเคชันนะครับ แล้วแตะมาที่จุดสามจุดนะครับ อ่า นะฮะ แล้วก็กดมาที่ Setting นะครับ ในหน้า Setting เนี่ย เพื่อนๆนะครับ สามารถทำการเลือก ซาวนะครับ ในกรณีที่เราเข้ามาแล้วพบว่ามันไม่มีเสียงนะครับ เราก็ต้องไปปรับเสียงจากตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ Sound นะครับ นี่นะฮะเราจะเห็นว่า Sound ไม่ได้เปิดไว้นะ เราก็เลื่อนมานะครับ เนี่ยประมาณครึ่งๆก็ได้นะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีเสียงแล้วนะครับ อ่า เข้าไปที่แอปตัวใหม่นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนรูปอื่นๆให้ดูนะครับ อ่า เราสามารถเลือกซีนได้ ซีนก็จะเป็นรูปนะครับ ก็ตรงนี้ดูตรงไหนที่มีปุ่ม select นะครับ สีดำเนี่ยเพื่อนๆสามารถทำการเปลี่ยนรูปไปเป็นรูปนั้นได้เลยนะครับ อ่า นะฮะ อ่า ผมเลือก select อันนี้นะครับ พอเรากดเปลี่ยนรูปที่ตรงนี้แล้วนะครับ มันจะไปเปลี่ยนให้ในหน้าจอของเราเองเลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปเซตแอป วอลล์เปเปอร์ ใหม่นะครับ มันจะมาอยู่ที่หน้าจอเราเลยนะครับ เนี่ยฮะ ก็สะดวกดีนะครับ อ่า เดี๋ยวเรากดให้ดูจนครบเลยนะกันนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นรูปนี้นะครับ อ่า นี่นะฮะ Magic Castle นะฮะ ตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตแล้วก็ขนาดของตัวรูปด้วยนะครับ อ่า มาแล้วครับ โหลดนานหน่อยนะฮะ ก็นี่นะครับ Magic Castle Castle นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันที่ รูปถัดไปนะครับ Green Mountain นะครับ อ่า นี้โหลดเร็วครับ เสียงนี้ถ้าเราอยากให้ดังขึ้นเราก็ปรับที่ volume นะครับ volume ของตัวมือถือนะครับ เสียงมันจะดังขึ้นนะครับ ก็เลื่อนจอได้ครับ อ่ะ แล้วถ้าเราจะตั้งค่าอื่นนะครับ ก็สามารถมาปรับได้นะครับ ตรงนี้พวก frame per second นะครับ ความ smooth ของภาพอะไรพวกนี้ก็สามารถปรับ เอ่อ ความสว่างอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ พวก unit ต่างๆนะครับ มุมกล้องอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของอุณหภูมินะครับ ด้านบนนะครับ เราสามารถ ดูที่ slide bar ของ Android ได้นะฮะ ตรงนี้สามารถกดที่ปุ่มจุดสามจุดนะครับ ด้านข้างนะครับ เพื่อทำการปรับ Blackout นะฮะ Blackout นี้คืออะไร คือค่าความดำของตัวแถบนะฮะ เมื่อกี้แถบมันขาวอยู่ใช่ไหมเนี่ย ผมปรับมาอยู่ตรงกลางเห็นไหมฮะ แถบมันก็จะเป็นสีเทานะฮะ ถ้าใครแบบต้องการแบบดำปีเลยฮะ ก็ปรับไปทางขวาสุดนะครับ นะฮะ ดำสนิทเลยนะฮะ ก็แนะนำไว้ฮะ แอปตัวนี้นะฮะ ก็ทำให้หน้าจอของเราเนี่ย สวยงามขึ้นมานะครับ แล้วก็มีเสียงฟังเรียกว่าเออผ่อนคลายด้วยนะฮะ ถ้าชอบแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็ชื่อว่า Weather Live Wallpapers นะครับ ซึ่งสามารถโหลดได้ฟรีจาก Google Play Store เลยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมกด ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เข้ามาดูครั้งแรกอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยสำคัญมากนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ